ก็กลับมาเนื้อหาอันแรกนะครับ ก็คือเราจะมา ปูพื้นนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการประเมินมูลค่านะครับ แล้วก็โยงว่ามูลค่ากิจการเนี่ย มันไปเชื่อมโยงนะครับกับ ตัวงบการเงินและการวิเคราะห์การเติบโตเนี่ยได้ยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรียกว่า ตัวนักลงทุน VI นะครับ หรือว่า Value เนี่ย เขา เกิดจากการสังเกตนะครับ แล้วก็มองว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันทำกำไรได้ หนึ่งนะครับ การซื้อหุ้นหรือว่าสินทรัพย์การลงทุนทุกสิ่งอย่างบนจักรวาลเนี่ยนะครับ เราจะวิเคราะห์อยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องที่1นะครับก็คือ ไอ้สิ่งที่คุณซื้อ จ่ายไปแล้วคุณได้อะไรกลับมาในอนาคตนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยก็คือ จ่ายไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่า อนาคตน่าจะได้ กระแสเงินสดเข้ามาประมาณการนะ100 บาทนะครับ ทุกสิ้นปีเป็นระยะเวลา 4 ปี อันนี้ก็คือเป็น สิ่งที่เราคาดว่าจะได้มานะครับ อันที่2ฮะ เราก็ดูว่า วันนี้คุณจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ วันนี้คุณจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี ในส่วนของ ราคาตลาดนั่นเองนะครับ เพราะว่า เราก็ซื้อผ่านตลาดเนาะเพราะฉะนั้น จ่ายไปเท่าไหร่นะก็คือราคา offer นะที่เขาเสนอขายมาถ้าชอบก็นั่นมา ทีนี้ อันต่อมาคือความคุ้มค่า ความคุ้มค่าก็คือ เราจะต้องตัดสินใจฮะว่า ไอ้ มูลค่าวันนี้กับราคาตลาดที่เราซื้อเนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่นะครับ ความคุ้มค่าในการตัดสินใจเนี่ยในเชิงเศรษฐศาสตร์ นะครับเขาจะมาจาก เรื่องของ การไปเปรียบเทียบกับทางเลือกอื่นนะครับ สมมุติว่าคุณมี ไปฝากแบงก์แล้วกันนะครับ ได้มา 1% นะครับ แต่เราก็ไม่ได้อยาก แต่เรามาเล่นหุ้นเนาะอาจจะต้องใส่ พรีเมียมเข้าไปนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นสัก 7-8% ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับ ดังนั้นไอ้คำว่าการประเมินความคุ้มค่า เราจะต้องมานั่งคำนวณว่า ไอ้สิ่งที่ได้นะไอ้สิ่งที่จ่ายในวันเนี้ยนะครับ มูลค่านะ จ่ายไปวันเนี้ยนะครับ แล้วได้ผลตอบแทนเท่ากับสมมุติขั้นต่ำเรา 7-8% เนี่ย เป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดวันนี้นะ มัน มันได้ราคาตลาดวันนี้นะครับมันต่ำกว่ามูลค่าที่เราคำนวณเนี่ย แปลว่าซื้อแล้วได้ผลตอบแทนมากกว่าที่ต้องการนะครับ ซื้อแล้วได้ผลตอบแทนมากกว่าที่ต้องการก็เฮ้ยเกิดความคุ้มค่าเราก็อยากที่จะซื้อนะครับ ก็เลยเกิดเป็นต้นกำเนิด VI ขึ้นมานี่เองนะครับก็คือเขาพยายามหา ผลตอบแทนส่วนเกินนะครับจากที่ต้องการเนี่ย ด้วยการ หาหุ้นที่ราคาตลาดวันนี้มันต่ำกว่ามูลค่านั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับคุณก็ได้ผลตอบแทนที่เกินปกติแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่า ถ้าสมมุติราคาหุ้นมันมากกว่ามูลค่าเหมาะสมเขาก็ไม่ซื้อถูกป่ะเพราะว่ามันได้รับผลตอบแทนมากกว่าที่ต้องการน้อยกว่าที่ต้องการเขาก็ไม่ซื้อนะครับ ทีนี้ ทำยังไงนะครับว่า เขาถึงรู้ว่า มูลค่าเหมาะสมมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมันก็จะ มาจากในเรื่องของผลตอบแทนตามมูลค่าเวลานั่นเองนะครับ อันที่หนึ่งเราบอกแล้วนะว่าได้อะไรมานะครับก็จะได้ เงิน100 บาทนะครับมา4 ปีเนาะทีนี้ จ่ายอะไรนะครับก็จะมีเรื่องของราคาเนาะว่า300เนี่ย เอ๊ะเราจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะฮะ เราก็ต้องมาเปรียบเทียบเนาะว่า สิ่งที่ได้กับสิ่งที่จ่ายมันคุ้มไหมนะครับก็คือ เราพยายามหา ราคาที่ จ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับ ได้รับผลตอบแทน ทบต้นนะ 10% ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับเขาก็จะเริ่มจากการหา ทฤษฎีก่อนนะว่าจะให้กูจะไปคำนวณไงดีว่าโจทย์นี้นะครับ เขาจะไปเริ่มหามูลค่าอนาคตก่อนนะครับมูลค่าอนาคตก็คือ คุณลงทุนวันนี้ PV บาทครับผลตอบแทน I เปอร์เซ็นต์ สิ้นปีที่ N คุณจะมีเงินกี่บาทนะครับ เขาเริ่มจากการตั้งสมการเนาะสมมติว่า PV วันนี้นะครับ1 บาทอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สิ้นปีที่1ก็คือเอาเงินต้นเนาะคูณกับดอกเบี้ยนะครับเนี่ยเงินต้นบวกดอกเบี้ยนะครับคูณกัน จับมาคูณก็จะได้สิ้นปีที่1นะครับคุณเอาสิ้นปีที่1ทบต้นทบดอกเข้าไปนะครับแล้วก็ได้ดอกใหม่เข้ามานะครับ คือดอกเบี้ยมันถูกทบต้นขึ้นมาอีกนะครับ แล้วเงิน แล้วก็ จะเป็นสิ้นปีที่2ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับถึงปีที่ n มันก็จะกลายเป็น เงินในอนาคตสิ้นปีที่ n เท่ากับเงินในวันนี้นะครับบวกด้วย1บวกผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับ คูณ1ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ เห็นสังเกตนะครับว่าตัว i เนี่ยมันเป็นตัวที่มันคงเป็นค่าคงที่นะครับ คือมันต้องเท่ากันทุกปีเนาะ ซึ่ง ใครมันจะทำทบต้นได้ขนาดนั้นวะช่างมันเถอะ แต่ถ้ามันไม่เท่ากันมันก็คำนวณไม่ได้ไงนะครับ โอเคทีนี้ แต่เราอยากรู้มูลค่าปัจจุบันถูกไหมครับ ความหมายคืออะไรนะครับ คือถ้าคุณต้องการเงินในอนาคตนะครับ FV บาทนะสิ้นปีที่ N ผลตอบแทน I เปอร์เซ็นต์ วันนี้คุณจะต้องลงทุนกี่บาทนะครับ ก็คือการย้ายข้างมานั่นเองนะฮะ เพราะนั้น PV เท่ากับเงินในอนาคตสิ้นปีที่ N นะฮะต้องแยกก้อนนะครับ หารด้วย 1 บวก I ยกกำลัง n นะครับ ก็คือมันจะ n กับ n พอกัน ตอนนี้เรามีองค์ความรู้หามูลค่าปัจจุบันแล้วนะครับ แต่มันมี 4 ก้อนเนาะ ก็ต้องคิดแยก 4 ปี แล้วก็จับมาบวกกันนะครับ สิ้นปีที่1นะครับ ก็ต้องการเงินในอนาคต100 บาท สิ้นปีที่ 1 ผลตอบแทน 10%เนาะ ก็ใช้เงิน 90 บาท สิ้นปีที่2ต้องการ100 บาทเหมือนกัน แต่ว่าทบต้น 2 ปีนะครับ ก็เป็น 100 หารด้วย 1.1 นะครับ ยกกำลัง 2 ใช้เงิน 82 บาทเองนะครับ สิ้นปีที่ 300 บาทเนาะ นะครับ ก็ ทบต้น 3 ครั้งนะครับ ใช้เงิน 75 บาทนะครับ สิ้นปีที่4ฮะ ทบต้นไป 4 ครั้งนะครับ ก็ ใช้เงินเพียงแค่ 68 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ให้เอาไปฝากเอาไปลงทุนอะไรก็ได้นะ ให้มันได้นะครับ ให้มันได้ 10% 4 ครั้งนะครับ รวมแล้วนะครับ อยากได้เงิน100 บาท 4 ก้อนนะครับ ใน 4 ปีเนี่ย คุณจะต้องเอาเงินไปลงทุนนะ 10% เนี่ย อาจจะเป็นทางเลือกอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช่นคุณอาจต้องไป ฝากแบงก์ เพราะคุณต้องไปถอนจาก อาจจะไปไอ้นี่ก็ได้นะฮะ 10% ต่อปีอะไร คุณอาจจะไปนั่นอยู่นะครับ เอาไป ปล่อยกู้นอกระบบอยู่ <laughs> ให้เพื่อนกู้ 10% ต่อปี คุณก็ต้อง เอา มาลงทุนอันนี้ถูกไหม คุณก็ใช้เงินนะ316 บาทนะครับ เพื่อที่จะได้100 บาท เพื่อจะได้400 บาทในอนาคตนะครับ ก็คือคุณลงทุนไปก้อนเนี้ยนะครับ316 บาท แล้วก็คุณจะได้100 บาทสิ้น4 ก้อนตลอด4 ปีนะครับ โอเค หรือพูดอีกทีหนึ่งก็คือ ถ้าบริษัทไอเนี้ยมีปันผล4 ปีนะปีละ100 บาท อยากได้ผลตอบแทน 10% นะครับ เราก็จะต้องจ่ายเงิน 316.98 บาท 98 เนี่ย ในวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ เพื่อที่เราจะได้ผลตอบแทน 10% ตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้มันก็จะกลับมาที่3นะครับ ความคุ้มค่ามันจะเกิดจากการเปรียบเทียบเงินที่จ่ายวันนี้กับราคาตลาดเนาะ นะครับ ถ้าเป็นทางเลือกอื่นเนี่ยที่ 10%จะต้องใช้ 316 บาท แต่ว่าราคาตลาดวันนี้มัน 300 เองนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าคุณซื้อวันนี้ 300 บาท คุณจะได้ผลตอบแทน มากกว่า 10% แล้วยิ่งต่ำเท่าไหร่ก็ยิ่งได้มากกว่า 10 เท่านั้นนะครับ โอเค ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ โอเค เพราะนั้นก็คือ เราตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะว่า ได้รับผลตอบแทนมากกว่า 10% ที่เราคาดหวังนะครับ ทีนี้แต่มันคำนวณยากถูกไหมครับ ในเชิงการเงินเขาก็เลยยืดเวลาออกไปให้มันเป็น infinity ไปเลยนะครับ แล้วก็ กระแสเงินสดไม่ได้เท่ากันทุกปีนะครับ อันนี้เท่ากันเนาะ อยากให้มันเติบโตทุกปีด้วยนะครับ ในอัตราคงที่ที่ G เปอร์เซ็นต์นะจริงๆกราฟมันต้องโค้งๆเป็น ไอ้ ดอกเบี้ยทบต้นนะ แต่นี้ก็ เพื่อให้มันเห็นชัดว่ามัน G เท่ากันก็อาจจะไปเรียก take log มาก็ได้นะครับ เป็นเส้นตรงอะดูง่ายดี <laughs> อ่ะทีนี้ มันก็จะเปลี่ยนไปนะว่าสมมุติมีกระแสเงินสดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ โตไปเรื่อยๆแต่คงที่ G แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถ้าอยากได้ ผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์ K ทบต้น คุณจะต้องซื้อวันนี้เท่าไหร่นะครับ ก็คิดออกมาเป็นสูตรง่ายๆนะ กระแสเงินสดอะไรสักอย่างนะหารด้วยผลตอบแทนที่คาดหวังลบด้วย growth นะครับ มันก็จะเกิดเป็น เรื่องของการคิดลดเงินปันผลนะครับ ก็คือ ราคาเท่ากับ ปันผลที่คาดนะครับหารด้วย K คือผลตอบแทนของเราเนาะลบด้วยตัว G นะฮะหรือจะเป็น Free Cash Flow ก็เดี๋ยวจะพูดในคอร์สต่อไปนะครับ ก็แค่เปลี่ยนจาก ค่า K ของเราเองก็เป็นเจ้าหนี้เข้ามาด้วยนะเพราะเรา วิเคราะห์ในเรื่องของ กิจการนั่นเองนะฮะ ทีนี้เราเป็นนักลงทุน VI เนาะนะครับ เรา ต้องการคัดเลือกหุ้นนะครับที่ กำลังทำตัวให้มีมูลค่ากิจการสูงที่สุดนะครับ สิ่งที่เรา บริษัทที่จะมูลค่าสูงที่สุดก็คือจะต้องเข้าเงื่อนไขนะครับ ก็คือ จะต้องโตไปเรื่อยๆนะครับ อัตราคงที่ G แบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราจะพยายามหาบริษัทที่ มีลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค มันก็จะเพื่อให้มันง่ายขึ้นเนาะ นะครับ ก็จะมีเรื่องของบริษัทดูปองนะเขา แยกออกมาเป็น ROE ให้เรา วิเคราะห์ขึ้นมาได้ Key Point คือหุ้นที่ ROE สูงสม่ำเสมอจะโตสม่ำเสมอด้วยมูลค่ากิจการก็จะสูงตามนะครับ เริ่มที่เป้าของเรานะต้องการมูลค่ากิจการสูงก็คือต้องมีปันผลเยอะๆ มีการเติบโตที่ สม่ำเสมอแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งการเติบโตแบบ เติบโตไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น sustainable growth นั่นเองนะฮะ ก็คือ G เท่ากับ ROE คูณด้วย1ลบ B นะครับ ซึ่ง B ก็คืออัตราปันผลต่อกำไรเนาะนะครับ ก็คือทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ คูณกับ ROE มันก็คือเป็น growth นะครับ ROE นะครับ ตามอย่างที่บอกบริษัทดูปองเขาแยกออกมาเพื่อให้เราวิเคราะห์ได้มากได้ละเอียดมากขึ้นนะฮะ ROE คือกำไรหารด้วยทุนนะครับ เราสามารถแยกออกมาเป็น 3 พจน์นะครับกำไรหารรายได้ คูณรายได้หารสินทรัพย์ คูณด้วยสินทรัพย์หารด้วยทุนนะครับ สินทรัพย์เนี่ยเท่ากับหนี้บวกทุนเนาะ คุณก็ แต่ค่าเข้าไปสินทรัพย์เท่ากับหนี้บวกทุน แล้วก็กระจายทุนเข้าไปนะครับ ก็จะได้ หนึ่งนะเพราะว่าทุนหารทุนบวกด้วยหนี้หนี้ต่อทุนนะครับ หนี้ต่อทุนก็คืออัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเอง หรือว่าที่เรียกกันว่า DE ratio นะครับ รายได้ต่อสินทรัพย์จะมีอัตราส่วนที่ชื่อว่า asset turnover นะครับ ความหมายก็คือ สินทรัพย์ 1 บาทที่คุณ input เข้าไปเนี่ย output ออกมาเป็นรายได้กี่บาทนะครับ มันก็จะมีหลายบริษัทที่ลงทุนแล้วไม่สร้างรายได้อันนี้ก็แบบ ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นก็จะไม่ดีนะครับ อันสุดท้ายก็คือ input ของเราก็คือรายได้เนาะ แล้วก็หักรายจ่าย output ออกมาเป็นกำไร บริษัทที่ดีก็ควรจะมีอัตรากำไรที่มันสูงสูงนะครับก็คือคุมรายได้ได้ดีนั่นเองนะครับ หรืออาจจะมอง 2 อัน 2 พจน์แรกเนี่ยรายได้รายได้ตัดกันก็คือเป็น ROA ก็ได้นะครับ ก็คือคุณจะเอาสินทรัพย์ไปสร้างกำไรก่อนนะครับ แล้วก็ 1 บวก DE พจน์หลังเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น leverage นะครับ ก็คือเหมือนการ ขยายผลตอบแทนของ ROA ให้มันใหญ่ขึ้นด้วย เงินของชาวบ้านนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเนาะคือการเติบโตที่คงที่ การเติบโตที่คงที่มันจะพาไปสู่ ROE ที่คุณจะต้องมี ROE ที่คงที่ด้วยนะฮะ บริษัทที่ ROE คงที่ คุณจะต้องทำอะไรนะครับ คุณจะต้องทำ3เรื่อง เรื่องที่1นะครับ คือ จะต้องรักษาโครงสร้างเงินทุนนะครับ ก็คือทุนเพิ่มหนี้เพิ่มแล้วพยายามรักษา DE ratio ให้มันสม่ำเสมอนะครับ ก็คือพอทุนโตปุ๊บ DE ratio เท่าเดิมหนี้ก็จะใหญ่ขึ้นจากส่วนเดิมตลอดนะครับ อันที่2ครับ คุณจะต้องรักษา อัตราส่วนหมุนเวียนทรัพย์สินหรือว่า asset turnover ให้ได้นะครับ ยังไงนะครับ โดยทำให้มันสูงและสม่ำเสมอให้ได้นะครับ โดยการ พอสินทรัพย์เพิ่มเนาะ คุณจะต้องหาวิธีทำให้มันเกิดรายได้เพิ่มขึ้นตามให้ได้นะครับ อันนี้มันก็จะสม่ำเสมอละ ทำไงให้มันสูงนะครับ คุณต้องใช้สินทรัพย์ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด อะไรที่มันลงทุนแล้ว ไม่เกิดประโยชน์ไม่สร้างรายได้นะครับ คุณก็อย่าไปลงทุนนะครับ <laughs> อันที่3เนี่ย คุณจะต้องพยายามรักษาอัตรากำไรให้มันสูงแล้วก็สม่ำเสมอนะครับ โอเค ก็พอทุกปีที่คุณรายได้ลงทุนไปเพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มนะครับ จะต้อง พยายามรักษาควบคุมต้นทุนให้มันดีนะครับกำไรสุทธิมันก็จะ เพิ่มตามในอัตราส่วนเดียวกัน แล้วก็อัตรากำไรเนี่ยก็จะสม่ำเสมอนะครับ ถ้าทำได้นะครับ3 1 2 3เนี่ยมันจะทำให้เกิดผลก็คือ ROA แล้วก็ ROE เนี่ยมันสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ หรือดูอีกภาพหนึ่งเนาะ เป็นสตอรี่แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเรามีทุนเนาะไปกู้หนี้มาส่วนหนึ่งก็พยายามจัดโครงสร้างให้มันดีๆนะครับ เอาหนี้กับทุนนะครับ ไปลงทุนซื้อสินทรัพย์นะครับ แล้วก็เอาสินทรัพย์เนี่ยไปก่อให้เกิดรายได้ให้มันดีๆนะครับ ลงทุนเนี่ยมันสร้างรายได้นะครับ จากนั้นพอมีรายได้ปุ๊บ พยายามรักษาอัตรากำไรให้มันดีๆนะครับ รายได้หักต้นทุนขายเป็นกำไรขั้นต้นนะ ก็ หาอัตรากำไรให้มันดีๆนะครับ สม่ำเสมอ หักค่าใช้จ่ายขายแล้วบริหารนะครับ เป็น EBIT นะครับกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษี ก็พยายามรักษา EBIT margin ให้มัน smooth สม่ำเสมอนะครับ เพื่ออะไรนะฮะเพื่อจะได้ เอากำไรเนี่ยนะครับมาจ่าย แหล่งที่มาของเงินให้ได้ครบๆนะฮะ ซึ่งโจทย์แรกก็คือดอกเบี้ยครับเพราะเราไปกู้เข้ามาเนาะโจทย์ที่2ก็คือรัฐบาลนะเพราะว่าเราไป ใช้ถนนหนทางนะครับ ลูกค้าก็ ไปมาสะดวกเนาะเรา ตั้งร้านริมถนน ลูกค้าสัญจรสะดวกเราก็ขายคล่อง ก็ต้องจ่ายค่าคุ้มครองไม่ใช่ <laughs> ก็ต้องจ่ายภาษีให้รัฐบาลหน่อยนะเพราะ ถือว่าเราได้ประโยชน์จากสินค้าสาธารณะของรัฐนะครับ หัก2ด่านนะมาเฟีย2ด่านเนี่ยก็จะเงินก็จะถึงเราแหละนะครับกำไรสุทธิถูกวัดด้วยอัตรากำไรสุทธินั่นเองครับ ยิงเข้ามากับผู้ถือหุ้นนะครับ โอเคก็เห็นไหมจะมีอยู่2ด่านเนาะ ด่านแรกเอาสินทรัพย์ให้เกิดกำไรก่อนเขาเรียกว่าเป็น ROA นะครับหักดอกเบี้ยหักภาษี จนถึงเรานะครับก็จะเป็น ROE นะครับ โอเคซึ่งใน fact sheet ของเซ็ตนะครับ จะ เขาจะวางตรงนี้นะครับ เป็นตาม เรื่องของ ROE นั่นเองนะฮะ ผลตอบแทน ROE 31 33 37 อันนี้ Advance นะ ถือว่าดีมาก มาจาก ROA ที่ดีขึ้นนะฮะ 10.79 10.6 แล้วขึ้นมา 11 เลยนะครับ บวกกับ เรื่องของ leverage นะครับ leverage 2.94 ตอนนี้เหลือ 3.4 เลย แสดงว่าเขาพยายามลด leverage ลง แต่ว่าทำเอาสินทรัพย์เนี่ยให้มันมีกำไร ที่มากขึ้นนะฮะ จากนั้นเขาก็จะ แตก ROE ออกมาเป็น 3 ส่วนนะ ส่วนที่ 1 ก็คือ เรื่องของการ leverage นี่แหละ เราวิเคราะห์ไปแล้วนะฮะว่า ROE ที่มา 37 ได้เนี่ย เพราะว่าเรื่องหลักการ leverage ลดลงนะครับ มันก็ดีแหละหนี้ 3 เท่าก็ ไม่ใช่น้อยๆนะ อันที่ 2 เนี่ย เอาสินทรัพย์ไปสร้างรายได้ ถูกแสดงผ่านอัตราหมุนเวียนทรัพย์สิน ซึ่งมาลดลงนะครับจาก 0.54 มา 0.48 เพราะว่า คุณไปซื้อ 3BB มาเนาะตัวฐานมันใหญ่ขึ้นนะครับ เอาแล้วผลตอบแทน ROE มาจากอะไรล่ะหนี้ก็ลงสินทรัพย์ก็สร้างรายได้ลดลง มันมาจากการ ทำอัตรากำไรที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค จากการแข่งขันที่ลดลงนะครับ แล้วก็ จำนวนลูกค้ามากขึ้น พอมันถึงจุดคุ้มทุนนะครับ อัตรากำไรขั้นต้นก็ดีขึ้น 31 33 36 นะครับค่าใช้จ่ายขายและบริหารก็เท่าเดิมนะฮะ EBIT margin ก็ดีขึ้นจาก 21 22 24 พอ หนี้ลดลงเนาะ ดอกเบี้ยจ่ายก็ลดลงนะครับ กำไรสุทธิก็กระโดดขึ้น จาก 13 15 16 นะครับ ซึ่ง ถ้าคุณอ่านอัตราส่วนทางการเงินอย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถวินิจฉัยปัญหาของอาการธุรกิจได้แล้วนะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับ คือ ถ้าเกิด เราก็ต้องการเลือกหุ้นที่ ROE เนี่ยมันสูงแล้วก็สม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้โตสม่ำเสมอ แล้วก็มูลค่าเหมาะสม smooth สม่ำเสมอตามไปด้วยนะครับ